ก็มีกล้าม
พูดถึงกระแส The Face ที่เป็นเมนเทอร์นิดนึง
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ก็ หมายถึงกระแสอะไรดีอะไม่รู้จะให้เริ่มยังไงดีอะ
มีหลายคนบอกว่า
ดูเด็กไปอะไรอย่างเงี้ย ดูเด็ก
ผมไม่แน่ใจนะว่าคนดูรายการนี้เขาดูอะไรกัน ผมว่าถ้าเกิดว่าดูว่าพวกเราจะมาทะเลาะกัน ผมว่าพวกคุณดูผิดรายการนะพวกคุณเข้าใจรายการทั้งหมดผิด จริง ๆ แล้วเรามาแข่งขันกัน เมนเทอร์ไม่ใช่สิ่งสำคัญของรายการเนาะก็น้องๆเขาต่างหากคือสิ่งสำคัญที่สุด เราอาจจะเข้าใจผิดกันตั้งแต่แรกเลยก็ได้ และที่สำคัญผมว่า อายุไม่ใช่ทุกอย่างครับ เราจะเห็นที่ออฟฟิศคนทำงานเนาะบางคนก็อายุน้อยก็สามารถเป็น บอสในบริษัทได้ เพราะฉะนั้น มันไม่ได้แปลว่าผมอายุน้อยแล้วผมกระจอกหรอกครับ ผมมากระทืบทุกทีมครับ
อย่างเรามีกดดันไหมคะ
ไม่มีอะไรให้กดดันครับ ผมว่าพวกเขาต้องกดดันมากกว่า เพราะถ้าพวกเขาแพ้ผมก็น่าอายกว่า แค่นั้นเอง
อย่างเราเตรียมตัวยังไงบ้างกับการเป็นเมนเทอร์ครั้งนี้
เตรียมตัวมาสู้ครับ ผมคิดว่าชีวิตนี้ผมสู้มาทั้งชีวิต ไม่ว่าจะงานของผมผมก็ต้องมานั่งสู้ตลอดเวลาว่าที่บ้านมีแต่ตังค์หรือเปล่า ไม่มีฝีมือผมสู้มาตลอด รายการนี้ผมมาผมก็สู้เหมือนกัน ลูกทีมผมก็เช่นเดียวกัน ลูกทีมผมก็เป็นนักสู้มาเหมือนกัน ก็ทำการบ้านกันอย่างหนักเพื่อให้ออกมาดีที่สุดครับ
เหมือนรายการเปิดตัวไปเราได้ยินกระแสที่เขาพูดถึงเราบ้างไหมคิดว่ามันมาแนวทางไหนบ้าง
ก็มีบ้างครับได้ดูบ้าง ก็หลาย ๆ คนก็มีทั้งบวกและลบเป็นประปรายธรรมดาอยู่แล้ว แต่ผมไม่เคยแคร์อะไรหรอกฮะมันไม่มีประโยชน์กับชีวิตผม ใช่
เพราะว่ามันก็คือไม่ได้ทำให้เราบั่นทอน
ไม่บั่นทอนครับเพราะผมไม่ได้สนใจเลยฮะพิมพ์ไปเถอะไม่ได้อ่านแล้วก็ถึงอ่านก็ไม่ได้แคร์อยู่ดี ก็อยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์ไป
เหมือนรายการนี้จะเปิดภาพลักษณ์แบบโตการที่เราโตขึ้นไปเลยหรือเปล่าหมายถึงแบบ
ผมว่าผมก็โตอยู่แล้วฮะแต่แค่ผมแค่ทำตัวอีเดียดอีเดียดให้ดูวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยแค่นั้นเอง ครับ
แล้วว่าเราจะมาเชือดเขา
ครับ
เราก็จะมาเชือดทีมอื่น
ก็ผลัดกันเชือดแหละฮะแต่เป้าหมายหลักของเราเราก็อยากจะเชือดเขาแหละใช่ สนุกสนานเนาะสัมภาษณ์เรื่องนี้ <laughs>
ค่อยมีผลอะไรกับความรู้สึกเนาะไม่คิดว่าเรา
มันไม่มีอ่ะพอมันถ่ายไปแล้วเรารู้อยู่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นในกองอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมันพูดยากอ่ะคือคนดูเขาตอนนี้เขาก็รอดูอย่างเดียวแล้วล่ะว่าแบบมันออกมาเป็นยังไงแต่ว่าแสบแน่นอนทั้งรายการ ไม่เหมือนผู้หญิงแน่นอนอ่ะบอกเลย
โหดกว่าเหรอคะ
มันมาคนละแบบของผู้หญิงมันคงเป็นความเป็นผู้หญิงมันดราม่าได้ของผู้ชายมันจะดราม่าอีกแบบมันจะแบบมันจะแข่งกันเยอะกว่ามันจะแบบ ไม่ค่อยจิกกัดกันขนาดนั้นด้วยความที่เป็นผู้ชายนะแต่ว่า มันดราม่าอีกรูปแบบหนึ่งแน่นอนฮะ
ตอนนี้เห็นคนแชร์หุ่นเราเยอะมากบึกขึ้น
ผมเองก็ตกใจมากเหมือนกันว่าทำไม <laughs> ก็ปกติอะฮะก็ทำก็อย่างงานต่อไปที่ต้องถ่ายก็ต้องลดน้ำหนักเพื่อมาถ่ายแหละครับก็ต้องเล่นให้เยอะขึ้นกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อเป็นการ firm หุ่นเพื่อที่จะมีผลงาน
ใช่ถ้า ถ่ายละครครับอีกเรื่องหนึ่งครับ
ต้องมีถอดเสื้อหรือว่าไงคะพี่
character ฮะตัวละครเราดีไซน์มาให้มันเป็นคนแบบนั้นอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำตามแหละ
ฟิตหนักไหมคะ
กับทุกวันครับถ้าว่างก็ไปเนี่ยแหละครับถ้าเราไม่มีถ่ายรายการเราก็ไปฮะ
คือเน้นเป็นฟิตเนสกล้ามท้อง
ใช่ ก็เน้นจริงๆแล้วมาจากการเน้นวิ่งซะเยอะครับมันเริ่มมาจากวิ่งซะมากกว่า
ลงไปกี่โลกี่โลแล้ว
ห้าผมว่าจะต้องลงอีกห้าให้ได้อะครับ
คือลงไปแล้วห้า
เหลืออีกห้า
แต่จะลงอีกห้า ไอตอนนี้พอใจในซิกแพคกล้ามของเราหรือยัง
ผมไม่ได้ concentrate ตรงนั้นนะเรา concentrate แค่ว่าแบบมันคงใกล้กับตัวละครที่เราดีไซน์มาให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ยแล้วก็มีภาพในหัวว่าอยากได้แบบนี้อะไรเงี้ย
แต่รู้ไหมคะว่าสาวๆค่อนข้างโฟกัสเราอาจจะไม่ได้โฟกัสแต่
เออ
ก็ดีฮะดีดีถือว่าเป็นเรื่องดีๆที่มีมาบ้างในช่วงนี้ก็โอเค
ตอนนี้มีแฮชแท็กแบบพีชซ่อนรูป
ครับก็ชอบครับขอบคุณมาก
ตอนเรามีเขินไหมคะโดนแบบแซวอย่างเงี้ย
ๆไม่ค่อยเพราะเราไม่ค่อยได้อ่านอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่
จะรักษาลุคนี้ไว้เลยไหมพีชดูเป็นแบบบึกๆหน่อยนึง
ขึ้นกับงานมากกว่าถ้างานไหนต้องเพิ่มน้ำหนักเราก็ต้องทำแหละเราก็เลือกอะไรมากไม่ได้ด้วยความที่เราแบบอาชีพเราเราต้องรับผิดชอบตัวละครเราอะไรเงี้ยครับ
แต่หลายคนเวลาเขาเล่นกล้ามใช่ไหมมันต้องดูระยะยาวปล่อยตัวไม่ได้แล้วมันจะเพกเนี่ยเรากังวลไหมว่าหุ่นเรามันจะ
อีกหน่อยก็แก่แล้วก็ปล่อยได้แล้วแหละก็คงจะไม่มีใครสนใจแล้วอ่ะอืม ใช่
ถามอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้เห็นแพทเขาโพสไอจีเป็นแบบโปรโมทละคร
ครับ
เออแล้วเราไปเม้นแบบเฮ้ยอะไรอย่างงี้
อ๋อเมื่อวานปะเมื่อวานมั้งใช่ไหมเออ
อารมณ์ตอนนั้นมันคือยังไง
ใช่ใช่เล่นด้วยเฉยๆธรรมดา
ไม่ได้หึง
โว้ยงานโตแล้วมั้งทำก็ทำงานเดียวกันก็ไม่รู้จะต้องหึงอะไรล่ะครับ
จริงๆเรามีแบบว่าคุยกันบ้างไหมว่าเอ้ยพอมาเป็นแฟนกันบท love scene อะไรมันได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ฮะมันเป็นอาชีพเราอะครับหน้าที่เราเนาะมันเราไม่ได้เล่นเป็นตัวเองเนาะมันก็แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาเรื่องพวกนี้เราก็จะถามก่อนว่ามันมีอะไรบ้างซึ่งรู้ก็แค่นั้นเราไปทำอะไรไม่ได้อะเราก็ต้องรับผิดชอบมันในงานของเราอะฮะ
เขาบอกเราก่อนไหมว่าเอ้ยเดี๋ยวจะมีฉากนี้อย่างนี้นะ
บอกแล้วบอกแล้วเล่าให้ฟังแล้วบอกอ๋อโอเคโอเคดีดี
เขามีให้เราสกรีนไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับไม่ผมให้เขาเลือกเองดีกว่า
ถ้าเกิดว่าไม่ได้บอกก่อนแต่เราเห็นเองเงี้ยเธอจะมีคุยไหมจะมีไม่พอใจ
เมื่อเขามีอะไรเขาก็บอกเราหมดแหละส่วนใหญ่เขาก็จะแบบเล่าให้ฟัง
เออ
เยอะฮะเกือบทุกอย่างแหละก็แบบอ๋อโอเคไม่มีอะไร
อ่ะแล้วอย่างเราล่ะแพท
อย่างรับบทมานี่คือเราก็ต้อง
หึงเราบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะเออมันก็เหมือนกันแหละคือเขาก็โตมาทำงานแบบเดียวกันเขาก็ต้องเข้าใจเราแหละอืม
แพทก็ไม่หึงเรา
อย่างนี้พีชไม่ซีเรียสเลยถ้าเกิดว่าจะต้องจูบจริงหรืออะไรอย่างงี้
มันเป็นอาชีพอะฮะผมก็ทำอะไรมากไม่ได้ใช่ไหมในเรื่องเนี้ยสุดท้ายเราก็ต้องรับผิดชอบงานให้ดีอะผมก็เข้าใจเพราะว่าผมทำงานนี้เหมือนกันแค่นี้
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะยังรักษาระดับความหวานเหมือนเดิมไหม
ก็ดีครับแค่ช่วงนี้แบบอาจจะเจอกันน้อยเพราะว่าวุ่นมากแต่ก็พยายามเจอกันเรื่อยๆฮะ
ยังไม่ได้มีแบบว่าอาการงอนเนาะไม่ค่อยมีเวลาอะไรอย่างงี้
โอ้ยไม่มีหรอกจะมีทำไมนึกออกไหมทุกคนก็รับผิดชอบแต่ก็ดีก็พยายามหาเวลาครับวันหนึ่งแบบ อาจเจอกันแป๊บหนึ่งได้ก็พยายามนะ
อย่างอาทิตย์หนึ่งเจอกัน
นับไม่ได้หรอกมันแล้วแต่อย่างช่วงที่ผ่านมาไม่ได้เจอกัน2 อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำอะไรไม่ได้อะอืม
จะมีทริปแบบเติมหน่อยไหมเติมความหวาน
ไม่บอกหรอกให้ลุ้นเอง
ให้พี่คิดดู
<laughs> ไม่บอก
พี่พีชเห็นช่วงนี้รับแต่งานละครอะไรอย่างเงี้ยจะมีหนังออกมาให้ดูบ้างไหมคะเพราะเราก็ไม่ค่อยได้เล่นหนังนาน
ก็เพิ่งมีไปต้นปีเนาะใช่ไหม ช่วงนี้มันเวลามันจัดแจงอะไรไม่ลงเลยอะเพราะว่าสุดท้ายเราก็มี The Face ที่เรารับผิดชอบมันแทบจะเหมือนทำงาน full time แล้วอะเพราะว่าเราก็ต้องดูแลลูกทีมเราเราก็ต้องให้แบบให้ความสำคัญกับเขามากสุดเหมือนกันในเวลานี้ก็ยังไม่มีอะไร จ้ะ ร้อนมากเลยตรงนี้ทำไมมันร้อน